ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดานางไม้ทั้งหลาย เหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสทั้งหลาย ชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลาย เหล่ายักษ์สียักษาเหล่าครุฑทั้งหลายนะเหล่าภาคปราบทั้งหลาย นะเจ้ากรรมนายเวรคู่กรณีกรรม ลูกหลานบริวารครอบครัวตระกูลนะลูกศิษย์สาวกครูครูบาอาจารย์ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นนะสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งภาคทิพย์และภาคหยาบ ขอมอบกายถวายชีวิต แด่คุณพระรัตนตรัย แด่พระสัจธรรม และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี และขอประกาศสละประกาศถอน ความคิดความเชื่อ ความเห็นความหมาย ความหลงผิดหลงถูกทั้งหลาย ความหลงยึดติด ในธรรมคู่ทั้งหลาย ในปัญญา ในการวิเคราะห์ตีความ ในสัญญาความจำ ที่เคยมีต่อพระสัจธรรม ต่อนิโรธนิพพาน ต่อวิมุตติความหลุดพ้น ต่อพระศาสนา ต่อองค์พุทธะ <coughs> องค์มหาบารมี ตลอดจนถึงการโปรดสัตว์ จนก่อให้เกิดทิฏฐิทัศนะอย่างผิดๆ บนพื้นฐาน มายาโมหะแห่งตนทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน ปฏิปทาทั้งหลาย ปณิธานทั้งหลาย อุดมคติอุดมการณ์ ความเชื่อความศรัทธาทั้งหลาย ความหลงยึดติด ความหลงจริงจัง ความอหังการ ความหลงลำพอง ในวิถีวิธีการ ในวิชาอวิชชา ในเดรัจฉานวิชา ในวิชาคุณไสยมนต์ดำทุกแขนง ในศาสตร์ต่างๆ ในความเป็นตำหนัก สำนักนิกาย หรือการแบ่งแยกทั้งหลาย ในการปฏิบัติบำเพ็ญ การหลงตั้งเอา ในตบะฌานญาณ สติสมาธิ กรรมฐานทุกกอง อภิญญา อิทธิฤทธิฤทธิเดช พลังกสิณทั้งหลาย การเข้าสมาบัติ หรือในนิโรธนิพพานทั้งหลาย การอบรมจิต หรือความเป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลาย อันก่อให้เกิดมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาศรัทธา ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม หรือเป็นไปด้วยความวกวนสารวน ก่อให้เกิดความหลงหมกมุ่นมัวเมา หลงยึดติด ในหมู่เหล่าลูกหลานบริวาร หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน คำสัตย์สาบาน คำปฏิญาณตน คำมั่นสัญญา พันธสัญญา เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย ในการครอบขันครอบครู หรือการน้อมยอมรับ การสืบทอด ในศาสตร์ในวิชาต่างๆ ต่อครูบาอาจารย์ทั้งหลาย อันส่งเสริมความหลงมัวเมา ส่งเสริมความยึดติด ส่งเสริมการเบียดเบียน กลายเป็นความมืดมน ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน คุณไสยมนต์ดำ คาถาอาคม เวทมนต์ อำนาจจิตฤทธิเดช พลังตบะฌานญาณ สติสมาธิ อภิญญาทั้งหลาย ที่เคยใช้กระทำ เคยสะกดเคยครอบงำ เคยแทรกแซง หรือดูดพลังชีวิต ต่อจิตญาณอื่นทั้งหลาย เพื่อการเบียดเบียนทำร้ายทำลาย <coughs> เพื่อการเสริมบารมีตน เพื่อผูกมัดผูกพันดวงจิตอื่น เอาไว้เป็นข้าทาสบริวารทั้งหลาย หรือเพื่อให้ได้มา ในสิ่งต่างๆโดยมิชอบ ขอน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ทรงได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่ได้เคยกระทำมาแล้ว ทั้งหมดทั้งสิ้น ต่อทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน กรรมที่เคยปฏิบัติ ฝึกฝนด้วยตนเอง หรือกรรมที่เคยนำพา ให้ลูกหลานบริวาร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต้องหลงปฏิบัติบำเพ็ญเอา ในกรรมฐาน ในตบะฌานญาณ สติสมาธิ อิทธิฤทธิฤทธิเดช อภิญญาทั้งหลาย การเพ่งกสิณ การเพ่งการพิจารณาความว่าง ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์ ความหลงผิดว่าเป็นเนื้อหานิโรธนิพพาน หรือสุญญตาทั้งหลาย กรรมที่เคยนำพาลูกหลานบริวาร ให้ปฏิบัติเอา ฝึกฝนเอา ในศาสตร์ในวิชา ในอวิชชาทั้งหลาย ตลอดจนถึงกรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่เคยดื้อรั้นดื้อดึง เพิกเฉยเมินเฉย ปฏิเสธปฏิฆะ ต่อคำเตือนคำสอน ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย และทุกๆกรณีกรรม ที่เคยใช้บารมีในทางที่ผิด ในการเบียดเบียน สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอยกโทษ และอโหสิกรรม ต่อลูกหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย อย่างหมดจิตหมดใจ เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม ต่อกันและกันอีกต่อไป และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอปฏิญาณตน ต่อองค์มหาบารมีทุกๆพระองค์ ขอถวายกายนี้จิตนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้เป็นไป เพื่อรองรับความคลี่คลายสว่างไสว และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี หากวันหนึ่งวันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะถูกสะกดถูกครอบงำ ถูกบังคับชักจูง เพื่อใช้อธิวาสนาบารมี ไปก่อกรรมทำเข็ญ ก่อกรรมเบียดเบียน ต่อดวงจิตอื่น ในทุกกรณี ก็ขอให้ทำให้สำเร็จ โดยทุกประการเทอญ และขอส่งคืนบารมีทั้งหลาย สู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้ลูกหลานวงวาน ข้าทาสบริวาร ลูกศิษย์สาวก ในสายบารมี แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่มีมานับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม หมู่เหล่าเจ้ากรรมนายเวร และหมู่เหล่าเจ้ากรรมนายเวร ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในทุกวงจรแห่งวิบากกรรม ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมา หรือไม่ก็ตาม ทั้งหมดทั้งสิ้น ในทุกชั้นทุกภูมิ พึงมีส่วน ในการประกาศสละประกาศถอน ชดเชยชดใช้ ขอให้มีส่วน ในความคลี่คลายสว่างไสว ต่อพระสัจธรรม ในการบวชการสละ การเกื้อกูล ต่อพระศาสนา ต่อพระสัจธรรม พึงมีส่วน ในการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย โดยทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสิ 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 โส โส โส